ใส่แกลลอนแล้วกลับบ้านได้ค่ะ กดก่อนได้
เขามีอยู่ด้านในนะคะ มัน
นะครับที่ท่าน รวมถึงคณะ ท่านภูเบศร พุทธิรัตนาภรณ์ท่าน อธิบดีกรมตำบลนะครับ ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวหลายๆตำบลรวม ถึงในพื้นที่กับผมขออนุญาตนำเรียน 2,396 ครัวเรือน
แถวนี้มายาวนาน รู้ปัญหาดี คน ปีเนี่ย มีโครงการน้ำชุมชน เพื่อ เอาน้ำมาให้เอาอุปกรณ์มาให้เอาแกลลอนมาให้ให้เพื่ออะไรเวลาเราไป
โอเคครับกล้องครับ ครับกล้องก่อนครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่าน
โอเคครับ ค้างก่อนนะครับได้ โอเคครับ1 2 3ครับ โอเคครับกล้องอื่นครับ
นะคะ
ต้องปัดตอนช่างมาผมก็ปัดลาย
เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะยืนข้างหลังนะคะเดี๋ยวขอร่วมกันด้านหน้าป้ายที่ส่งมอบก่อนนะคะเชิญนะคะเชิญด้านหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งมอบให้เราเดี๋ยวหลังจากที่ท่านออกมาจากบ้านน้ำดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ทุกกล้องได้ภาพนะคะมองกล้องนะคะภาพต่อไปเดี๋ยวเรายกดื่มแล้วค้างไว้นะคะยกดื่มได้ค่ะเปิดแมสด้วยค่ะ ยกดื่มแล้วค้างไว้นะคะขอกดไลค์หนึ่งลูกนะคะ ด้านหน้าป้ายนะเราตั้งแถวกันไว้นะ ท่านใดไม่สะดวกเดี๋ยวนั่งเก้าอี้ได้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พี่ๆเขาจะช่วยจัดเก้าอี้ไว้ให้นะคะขยับไปนั่งตรงเก้าอี้ด้านหน้าได้นะคะถือแกลลอนหันหน้าออกมานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาจะได้สวยๆ นั่งด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเว้นตรงกลางด้านหลังไว้ให้ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ยืนด้วยนะยิ้ม นับ1 2 3กดไลค์หน่อยค่ะ เดี๋ยวหนูนับ1 2 3สวยงามค่ะขอบพระ
วันนี้น้ำในคลองอย่าว่าเราอาบเลยที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพวกเรา โครงการลูกบาศก์เมตรหรือคิวหนึ่งเกือบ100 บาทใช่ไหมครับ เอามาอาบ เขาชะโงกเป็นตำบลนะครับที่ถ้าไม่มาจะไม่ให้กลับบ้านแล้วนะ เพราะต้องผ่านหน้าบ้านคลอง 20
ผมหวังว่า เป็นอย่างยิ่งการ รวมทั้งคณะผู้บริหารระดับสูง
กล้องครับ
ค้างไว้สักครู่เดียวครับท่านพอดีกล้องเยอะครับ
เอานนท์มาดูให้หน่อย นนท์นี่พอดี
ขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ก็สำหรับพิธีส่งมอบเรียบร้อยนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเยี่ยม เรียนเชิญได้นะคะ
นายกมา
ท่านที่มา
รับน้ำ
ก็จะได้รับแกลลอน
ผู้ใหญ่ครับเชิญพี่
แก้วอันนี้แก้ว อร่อยน้ำที่ระบบเดียวกันหมด
จืดไหมไง จืดไหมจืดครับผม
ลองดิ
น้ำเย็นแล้วก็เข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปรับน้ำจากในบ้านได้นะคะ สำหรับแกลลอนที่เราจะแจกกันในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะเติมน้ำกลับไปได้เลยแต่ว่าให้ทุกท่านล้างทำความสะอาดกันก่อนนะคะที่จะนำน้ำกลับไป